สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บนี่คือรายการคู่ห
สู้หุ้น
ู ครับเป็นกันไหมครับพี่สัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้นะครับมีแฟนคลับนะครับสอบถามกันมาหลายรายเลยนะครับ
ครับ
ว่า หน้า RSI Tsunami ของเราเนี่ยครับสามารถนำมาปรับใช้ในการเล่น DayTrade ได้หรือไม่
แล้วมันเรื่องจริงไหมพี่
แหมของกุ้ยกุ้ย
<laughs> กล้วยเลยนะครับพี่เรื่องนี้จะให้ผมเล่าหรือพี่เล่าดีครับ
อ๋อของผมสิครับทางผมครับ
อ่า โอเคครับงั้นต้องให้พี่เปียกเป็นคนเล่านะครับพี่
ครับงั้นเชิญเข้ารับชมครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับผมโค้ชพี่เมธครับทีมงานคู่หูสู้หุ้นนะครับ ก็มีนักลงทุนนะครับสอบถามเข้ามามากว่า RSI Tsunami Template ของเราเนี่ยนะครับสามารถนำมาใช้ในการเล่น Day Trading ได้หรือไม่นะครับคำตอบนะครับก็คือใช้ได้ครับซึ่งในวันนี้ผมจะมาแนะนำพอเป็นแนวทางนะครับในการใช้ template เนี่ยในการเล่นเก็งกำไรระยะสั้น Day Trading ในระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับก็ช่วง 1-3 วันได้นะครับก่อนอื่นผมขอตั้งค่าหน่อยนะครับ ปรับหน้าจอสักหน่อยนะครับ ซึ่งผมจะใช้ตัวนี้ครับ ranking นะครับ set แล้วก็ หน้า average compare average volume 5 นะครับเลือกใช้ vertical นะครับ แล้วก็จัดหน้านะครับ ปรับฟอนต์หน่อยนะครับ ขนาด 9 ครับแล้วก็ตั้งค่านะครับ หน้า compare average volume 5 นี่ครับก็เป็นหน้าที่ของโปรแกรม eFin Stock Pickup นะครับไว้ใช้หาหุ้นเพื่อในการเล่นเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ เขาก็จะ compare มาซึ่งผมขอเอาติ๊กเอาพวก DW ออกนะครับติ๊กออกไปผมจะเล่นเฉพาะตัวหุ้นนะครับ เขาจะมีลำดับหุ้นประมาณ 40 ตัวนะครับ ผมจะให้ความสนใจในหุ้นในลำดับ1ถึง5หรือไม่ก็1ถึง10นะครับ อันนี้มาดูตัวอย่างตัวแรกนะครับ หุ้นฮะนี่นะ SARN นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ดูทรงของ หุ้นกราฟ day ก่อนนะครับซึ่งแนวทางการเล่นนะผมจะแบ่งเป็น2แบบนะครับ2รูปแบบคือเก็งกำไรหุ้นที่ราคาอยู่ใต้เส้นเฉลี่ย50วันนะครับกับเก็งกำไรหุ้นที่ราคายืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย50วันนะครับซึ่งตามภาพกราฟตัวอย่างนี้ครับเส้น50วันก็คือ แบบ simple นะคือเส้นสีส้มที่เป็นจุดๆนี่นะครับแล้วก็แถบริบบิ้นช่วงที่ราคาอยู่ใต้นะครับ เส้นค่าเฉลี่ย50วันก็จะอยู่ใต้แถบริบบิ้นที่เป็นสีส้มนะครับเราจะเล่นเก็งระยะสั้นเป้าหมายในการเล่นเพื่อเก็งกำไรนะครับก็เพื่อซื้อ เมื่อเกิดสัญญาณซื้อนะเพื่อเด้งขาย เมื่อหุ้น ตีกลับขึ้นไปหาเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ อาจจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ย 10 วัน หรือเส้นแถบริบบิ้นนะครับ ก็คือเส้น 50 วันนะครับ นี่เป็นการรูปแบบการเล่นเก็งกำไรหุ้นที่อยู่ใต้เส้น 50 ส่วนหุ้นที่ปรับขึ้นมายืนเหนือเส้น 50 วันได้นะครับ เราก็ใช้สัญญาณรูปแบบนะครับ การ breakout high ของแท่งเทียนนะครับ แล้วเราก็เข้าเก็งกำไร ซึ่ง ในการหาจังหวะเข้าซื้อนี่ครับ ผมก็จะใช้ time frame ระดับนาทีนะครับ time frame ที่นิยมใช้ก็ 15 นาทีกับ 60 นาทีนะครับ ว่าจะใช้ time frame ไหนที่เหมาะสมก็คือเราเมื่อเราปรับเป็น time frame ระดับ 15 นาทีหรือ 60 นาทีแล้วนะเราขอให้เราดูกราฟหุ้นทรงกราฟหุ้นนั้นนะว่ามันใกล้เคียงกับรูปทรงกราฟ day หรือไม่ คือ หลักๆก็คือเราสามารถอ่านแนวโน้มหุ้นได้ง่ายนะครับ เห็นแนวโน้มของหุ้นว่าเป็นขึ้นเป็นลงเป็น sideway ได้นะครับ อันนี้มายุดตัวอย่างนะครับ ในกรณีนี้นะตัวนี้นะครับ ถ้าช่วงที่หุ้นที่อยู่ใต้เส้น 50 เนี่ย ผมจะใช้รูปแบบของแท่งเทียนที่เรียกว่า price action นะครับ ถ้าอยู่ใต้เส้น 50 ผมจะใช้ 3 day high break นะครับ เป็นจุด ว่าส่งสัญญาณว่าหุ้นตัวนี้เกิดสัญญาณเข้าซื้อแล้ว ในที่นี้นะ แท่งนี้คือแท่งที่1นะครับ ทำ low ตรงนี้ แท่งที่2 แท่งที่3 high อยู่ตรงนี้นะครับ 3 แท่ง high อยู่นี้ผมก็จะสร้างกรอบราคาไว้ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วถ้าหุ้น breakout ขึ้นมาในวันนี้คือวันนี้นะครับ breakout เหนือได้ นี่วันนี้คือเกิดสัญญาณซื้อแล้ว หลังจากนั้นหุ้นก็ปรับตัวขึ้น 2 วันนะครับนี่ครับ แล้วเราจะหาจุดเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรยังไง ผมก็จะขอปรับ time frame เป็น 15 นาทีดูนะครับ แล้วเรามาดูนะครับ รูปทรงเราเห็นอะไรมั่ง นะครับ จากตรงกรอบนี้ที่เราตีไว้จากกราฟ day นะครับ เราจะเห็นว่าหุ้นมันสะสมราคาอยู่ช่วงล่างนะครับ แล้วก็ วันนี้เคลียร์ขึ้นไปตรงนี้แล้วมา เกิดสัญญาณซื้อตรงนี้ครับ ตอนนี้เราจะมาใช้รูปแบบของ แกนแฟนนะครับ เพื่อหาตีเส้น AB นะครับ จุดสัญญาณดาวเทียมกับจุดรับสัญญาณดาวเทียมนะครับเขาก็ใช้แกนแฟนนะ การตีนี่จะเหมือนกับการตีจากกราฟ day นะครับ ที่ท่านเคยชมคลิปตัวอย่างเลยนะครับ อันนี้เราก็จุดสูงสุดตรงนี้นะครับ เป็นจุด A จุดต่ำสุดของชั้นลาวาอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งก็ตรงกับตรงนี้นะครับผมก็ประมาณไว้ตรงนี้นะครับ เส้นนี้คือเส้นที่ 5 ของแกนแฟนนะครับ แล้วเราจะหาเส้นที่ 6 กับเส้นที่ 7 นะครับ เส้นที่ 6 และเส้นที่ 7 เพื่อเป็นจุด นะครับ เฝ้าระวังการเกิดสัญญาณ Tsunami นะครับ ในที่นี้เราเห็นฮะหุ้นแท่งนี้นะครับ breakout ขึ้นเหนือเส้นระดับ 7 โซนนี้เกิดสัญญาณซื้อแล้วครับ ตรงนี้ครับ มันจะมีขึ้นไปแล้วจะมีถอยกลับมาไอ้กรอบบนแนวเนี้ยกรอบบนเนี้ยซึ่งจะตรงกับแถบแม่น้ำเปลี่ยนสีแล้วนะครับ เป็นสีเขียวแล้วนะครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรละ นะครับ แล้วเราดู indicator ประกอบเราเห็นอะไรมั่ง นะครับ ถ้ามาตรฐานเลยนะช่วงที่หุ้น ลงลึกมาถึงชั้นลาวาตรงนี้เราจะเห็น ชั้นระดับชั้นลาวายกตัวสูงขึ้นนะครับ สัญญาณนี้ก็เรียกว่าสัญญาณ bullish divergence นะครับ คือ ตัว RSI เนี่ยยกตัวสูงขึ้นนะครับ เตือนว่าหุ้นจะกลับทิศทางแล้ว ในขณะที่ราคายังทำ new low นะครับ แล้วเราก็ดูต่อไปเมื่อหุ้นยกตัวสูงขึ้นเกิดสัญญาณซื้อตรงนี้เราเห็นอะไรครับ นะ คลื่น RSI นะครับ ค่อยๆเข้าหาฝั่งนะสังเกตเริ่มมีแผ่นดินนะครับ หลังจากนั้นแผ่นดินนะก็ค่อยๆยกตัวสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ยอดคลื่น RSI นะครับ ก็ค่อยๆยกตัวสูงขึ้นตามเราดูราคาประกอบด้วยนะครับ เห็นสังเกตนะราคายกตัวสูงขึ้น ในที่ที่ผมใส่ซิกแซกไปเรา อ่านแนวโน้มผ่านซิกแซกจะเห็นมุมนะครับ มุมบนนี้ก็เรียกว่ามุม A นะครับ มุมล่างเรียกว่ามุม V นะครับ ก็คือทำ high ทำ low ยกตัวสูงขึ้น สูงขึ้นอยู่ไหน อยู่ไหนครับ ดูนิสัยหุ้น มันยืนอยู่แถบริบบิ้น แม่น้ำสีเขียวนะครับ ถ้าเราซื้อตรงนี้ไม่ทัน เราจะเล่น DayTrade ในวันต่อมาเนี่ยจุดที่ซื้อมันวันที่ 17 นะฮะ 18 19 เนี่ย เราก็รอจังหวะซื้อตอนย่อนะครับ จำคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องฝูงสัตว์wildebeest ไหมครับ มันจะต้องลงมานะครับ กินน้ำริมแม่น้ำนะครับ แม่น้ำสีเขียวเนี่ยเราก็ รอจังหวะซื้อตอนย่อตรงนี้นะครับ ซื้อตอนย่อนะครับ ย่อตัวนะครับ หลังจากนั้นซื้อแล้วหุ้นเด้งขึ้นไปไกลๆอย่างเงี้ย เราก็ ขายทำกำไรได้นะครับ ถ้าเราเล่น DayTrade เป้าหมายการเก็งกำไรก็ระยะสั้นก็คือทำกำไรให้ได้นะครับกำไรแล้วอย่ากลับมาเป็นขาดทุนนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วเราสามารถหาเป้าหมายได้ไหม มันมีเครื่องมืออะไร ที่ให้พอเราคาดคะเนได้ก็มีนะครับ ก็เครื่องมือที่โปรแกรม eFin Stock Pickup ก็มีเรียกว่า Fibonacci นะครับ ในที่ผมเคารพนะ ในที่นี้ นะครับ ยอดคลื่นที่มันปรับลงมาต่ำสุด จากสูงสุดตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้ตัว Fibonacci เนี่ย retracement นะครับ ตีนะครับลาก นะครับ จากจุดต่ำสุดตรงนี้นะครับ มาจุดสูงสุดตรงนี้ครับ นะครับ จุดต่ำสุดก็คือระดับ0สูงสุดคือระดับ100นะครับ เมื่อหุ้นที่เราซื้อตรงนี้นะครับ ยกตัวสูงขึ้น นะครับ เราก็ดูหุ้นจะขึ้นไปทดสอบระดับ Fibo ที่สูงขึ้นนะครับ ในที่นี้ทดสอบที่ 138 นะครับ แล้วก็แกว่งตัว sideway นะครับ แล้วก็ ยกตัวสูงขึ้นไปอีกนะครับ นี่ผ่านระดับ 161.8 ละ แต่ยังไม่ถึงระดับ 200 ช่วงนี้เราก็ let profit run นะครับ let profit run ด้วยวิธีนะครับ เราดูมุม V นะครับ จากตรงนี้นะครับ จุดที่เราซื้อ เริ่มแรกจุดนี้เรากำหนดเป็นจุด stop loss นะครับ ถ้าเราซื้อแล้วมันถอยกลับลงมาเรายอมขาดทุนเพียงเท่านี้ หลังจากนั้นหุ้นมันยกตัวสูงขึ้นนะครับ ก็จะทำมุม V ยกตัวสูงขึ้นนะเราก็เลื่อน จุด stop loss นะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นมันยกตัวสูงขึ้นอีก ทำมุม V สูงขึ้นอีกเราก็เลื่อนอีกนะครับ ตรงนี้จุดนี้เราไม่ได้เรียก stop loss ละ เพราะเรามีกำไรตรงนี้เรียกว่า stop profit ละนะครับ หลังจากนั้นหุ้นก็ยกตัวสูงขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ จุดที่มันลงมานะครับ เนี่ยจุด low ตรงนี้ครับ เลื่อน เลื่อนขึ้นไป แล้วเราเห็นอะไรมั่งตรงนี้เริ่มมีสัญญาณเตือนละแท่งเทียนนะครับ มันเป็นแท่งแดงหางยาวข้างบนอะยาวยาวกว่าลำตัวนี้เป็นสัญญาณเชิงลบละ เราก็ต้องมีจุด stop profit ละถ้าเรา stop loss ด้วยระดับเส้น Fibo นะครับ เราก็ใช้ตรงนี้นะครับ ตรงจุดที่เคยผ่านไปมันเคยเป็นแนวต้านใช่ไหมมันต้องทำหน้าที่เป็นแนวรับ สังเกตแท่งนี้มันหลุดลงมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นผม take profit แท่งนี้ครับ เอากำไรแล้วครับ นะนี่ก็บรรลุวัตถุประสงค์ในการเก็งกำไรของเราละเราซื้อตรงนี้นะครับ ถือมา2วันนะครับถ้าขายถ้ากำไรได้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างที่หนึ่ง